สวัสดีครับ เมื่อครั้งที่แล้วผมได้พูดเอาไว้ว่าศาสนาคริสต์ไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะสอนให้คนเป็นคนดี แต่มีจุดประสงค์ที่จะสอนให้รู้ว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปและจำเป็นที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือจากพระเยซู ในตอนท้ายของครั้งที่แล้วผมได้สรุปเอาไว้ว่า ศาสนาคริสต์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ปรัชญาหรือหลักคำสอนที่มุ่งเน้นให้คนเป็นคนดี แต่ศาสนาคริสต์เป็นแผนการเป็นโครงการของพระเจ้าที่จะช่วยเหลือ มนุษย์ให้พ้นจากความบาปโดยทางพระเยซู สิ่งนี้เองเป็นเหตุให้ศาสนาคริสต์ถูกท้าทายอย่างมากครับ ท่านอาจจะกำลังสงสัยว่าผมหมายความว่าอะไรทำไมศาสนาคริสต์ถึงต้องถูกท้าทาย ผมขออธิบายแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเราเคยได้ยินชื่อของอริสโตเติล ท่านเป็นนักปราชญ์ เป็นผู้ทรงความรู้ชาวกรีกที่มีชีวิตอยู่เมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว ท่านได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งรัฐศาสตร์ หนึ่งในหนังสือของท่านที่มีชื่อเสียง และเป็นที่ยอมรับจนถึงทุกวันนี้คือ Politics หรือการเมือง หนังสือเล่มนี้ได้ชื่อว่าเป็นคัมภีร์ทางรัฐศาสตร์ เพราะท่านได้แสดงทัศนะเกี่ยวกับความหมายของรัฐ กำเนิดของรัฐ รูปแบบของรัฐ และความสิ้นสุดของรัฐไว้อย่างละเอียดละออ สิ่งที่อริสโตเติลได้เขียนได้จดบันทึกไว้ ก็ยังเป็นประโยชน์จนถึงทุกวันนี้ แต่ถ้าผมสมมุติว่า นักประวัติศาสตร์ได้ออกมาบอกว่า ไม่เคยมีคนชื่ออริสโตเติลอยู่จริงๆ งานเขียนของเขาทั้งหมดนั้นเป็นผลงานของนายก นายขอ นายคอ 3 คนที่ช่วยกันเขียนหนังสือเหล่านั้น และใช้นามแฝงว่าอริสโตเติล เราคิดว่าผลจะเป็นยังไงครับ ผมคิดว่าผลก็คงจะมีพอสมควรนะ ชื่อของอริสโตเติลอาจจะถูกตัดออกจากการเป็นบิดาแห่งรัฐศาสตร์ แต่อย่างไรก็ตามงานเขียนของเขา ยังสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ ถึงแม้ว่าตัวผู้เขียนจะเปลี่ยนไป แต่ข้อมูลข้างในก็สามารถยังนำไปศึกษานำไปเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงใช้ได้จริงไหมครับ แต่สิ่งนี้แตกต่างโดยสิ้นเชิงกับศาสนาคริสต์ครับ แก่นของศาสนาคริสต์ไม่ได้อยู่ที่คำสอนของพระเยซู แต่อยู่ที่ตัวตนของพระเยซูต่างหาก ถ้าเราตัดตัวตนของพระเยซูออกจากคำสอนของพระองค์ศาสนาคริสต์พังครับ ถ้าไม่เคยมีคนชื่อเยซูเกิดมาบนโลกนี้เหมือนอย่างที่พระคัมภีร์ได้บอกไว้ ศาสนาคริสต์พังครับ ศาสนาคริสต์จะตั้งอยู่ไม่ได้เลยโดยปราศจากตัวตนของพระเยซู เพราะว่าพระเยซูเป็นกุญแจ พระเยซูเป็นผู้ที่ทำให้แผนการหรือโครงการของพระเจ้าที่จะไถ่บาปมนุษย์นั้นสำเร็จ ในหนังสือยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 16 17 พระเยซูได้พูดเอาไว้ว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะพระเจ้าไม่ได้ทรงส่งพระบุตรของพระองค์มาในโลกเพื่อพิพากษาลงโทษโลก แต่เพื่อช่วยโลกให้รอดโดยทางพระบุตรนั้น ถ้าไม่เคยมีพระเยซู ผู้ที่อ้างว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้านี้อยู่บนโลกใบนี้ ศาสนาคริสต์พังครับ เพราะว่าทุกอย่างที่คริสเตียนเราทำการที่เรามาโบสถ์การที่เรามานมัสการพระเจ้าการที่เราร้องเพลงการที่เราอธิษฐานจะช่วยอะไรเราไม่ได้เลย เพราะสุดท้ายแล้วศาสนาคริสต์ก็ไม่สามารถที่จะทำตามจุดประสงค์ที่จะช่วยเหลือคนให้พ้นจากความบาปได้ ผมไม่ได้กำลังพยายามจะบอกว่าคำสอนของพระเยซูไม่สำคัญนะครับ แต่ผมหมายความว่าคำสอนของพระเยซูจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าปราศจากตัวตนของพระองค์ นี่เองเป็นสิ่งที่ท้าทายศาสนาคริสต์ ให้พิสูจน์ ให้ยืนยัน ถึงการมีอยู่จริงของพระเยซูถึงตัวตนของพระเยซู และในครั้งต่อไป ผมจะพูดถึงข้อพิสูจน์เหล่านั้นครับขอบคุณครับ